สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับเท่างอผู้หากินหมานอีกครั้งนะครับวันนี้พาพี่น้องนะครับสำรวจอัปเดตราคาวัวควายนะครับ ตลาดวัวควายบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ สำหรับเสาร์นี้นะครับตรงกับเสาร์วันพุธที่ สิบแปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
เอาประกาศนะครับ ขอคนละมือขยับรถแป๊บนึงครับทางด้านทิศ
วันนี้งัวเขาเต็มพื้นที่เลยครับพี่น้อง
ไป
เต็มตลาดครับวันนี้ตลาดแตกแน่นอนครับ
สี่พันสี่พัน
ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเท้าเงาะผู้หากินหมาแล้วก็ช่องทำกินถิ่นอีสานด้วยนะครับ เอาบ่เสียเวลาครับพี่น้องพาไปสำรวจอัปเดตราคางัวกันเลยครับผม
เอาอีกคันนะครับรถไฟกาฬสินธุ์นะครับบนสอง
เดี๋ยวพาพี่น้องไปสำรวจตัวแรกครับเอาสายหูฮินดูบราซิลให้พี่น้องเบิ้งพ่อสวัสดีครับผม ห้องยังบาทพ่อตัวนี้
พ่อ
ฮะ
ห้องสามหมื่นแปดพัน
สามหมื่นแปดพันมองห้อง
อ่า
อันนี้เป็นแม่ตัวแม่แยกลูกที่พ่อคือแม่
ลูกก็แม่แม่ตั้งหากลูกตั้งหาก
เอา มีแม่ลูกพร้อมเนาะอ๋อมีลูกพร้อม
แม่แม่ ลูกมันก็จะขายตั้งหาก
อ๋อเอาเป็นแม่ลูก
ราคาแมวเนี่ยบอกอย่างราคาแมว
ใหญ่เลยครับสายหูฮินดูบราซิลสูงประมาณร้อย
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบวกบวกเนาะพ่อเนาะ เป็นแม่ลูกลูกผู้ที่พ่อ
ครับ
อ่ะถามถามกันคำมาหลายครับสายฮินดูครับพี่น้องโดนโดนสิเห็นทีนึง คมนี่เปิดไปเท่าไหร่พ่อ
ผมเนี่ยเปิดหาหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าพันบาทครับห้าหมื่นห้าพันบาท อันนี้คือราคาร้องนะครับพี่น้องนี่สายฮินดูบราซิล ฝากถึง อ่านี่ครับพี่น้อง ฝากถึงพี่ณรงค์ นครสวรรค์นะครับแกชอบสายหูครับห้าหมื่นห้าพันบาทร้องได้ราคาร้องโอ้นี่อันนี้ก็สายหูคือกันมาตั้งแต่ละพ่องัว
มาจากกาฬสินธุ์นี่แหละ
กาฬสินธุ์ไอ้นี่เนาะตัวลูกผูนี่เนาะ
ข้องใจเออตัวลูกปูเลย
งานลูกผูตัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องนี่โอ้ได้โครงสร้างดีเนาะ หูก็งามดี ห้าหมื่นห้าครับพี่น้อง ได้มาคมเดียวติพ่อ
แต่ว่าคมเดียวครับ
เอาฝากเบอร์พี่น้องได้พ่อมีเบอร์ป่ะครับ
เอาเบอร์ที่เอาเบอร์อยู่วะ โอ้ยเบอร์เอา
เพื่อเพื่อพี่น้องอยากได้ เออเอาพ่อกำลังหาเบอร์ให้นะครับพี่น้อง
เอาประกาศนะครับรถทะเบียนบ
<laughs> อ่าตัวนี้ครับห้าหมื่นห้านะครับราคาร้องครับพี่น้องนี่ อ่ะโอ้วันนี้ตลาดแตกครับ
บลอาหกเจ็ดแปดสารคามนะครับมีควายทั้งรถด้วยนะครับ
คนเต็มพื้นที่นะครับวันนี้ พี่น้องวันนี้ กำลังต่อโคมแม่ลูกครับ
มีควายทั้งรถนะครับหาหกเจ็ดแปดสารคามนะครับรถโตโยต้านะครับ
อ่า เบอร์ได้กับพ่อ
ที่ประกาศแล้วก็ขอความร่วมมือนะครับขยับรถนะครับ
นี่เต ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าแปด
ขอบคุณหลายๆนะครับหาหกเจ็ดแปดมหาสารคามนะครับ
หกแปดสี่เก้าของพ่อยังพ่อ
พ่อคำผายพ่อเอฟ
พอเอฟพอคำผายจากกาฬสินธุ์
อีกคันนะครับ หอมพึ่งบอยไม้หกสองสี่หกขอนแก่นนะครับรถผู้ใดนะครับ
หาหมื่นหาครับพี่น้อง <laughs> อ่ะ
สนใจสนใจโทรมาเด้อ
ที่หก ที่หกสองสี่หกนะครับขอนแก่นนะครับรถผู้ใดนะครับ
สนใจโทรมาเด้อนะพ่อว่า โคมโคมนี่กำลังต่อร่องกันนี่นะครับพี่น้องนี่
ที่เสียประกาศเราขยับขยายกันนะครับตอนนี้นะ
เอาแม่นี่ห้องเท่าไหร่ครับแม่นี่
จะขยับได้แล้วนะครับนะครับ
สิบเก้าเป็นแม่แยกลูกเนาะ
เวลาก็สวยพอสมควรแล้วนะครับ
ยาวัน
ตัวนั้น เป็นแม่แยกลูกพี่น้อง
ขอพึ่งขอไม่นะครับหกสองสี่หกขอนแก่นนะครับ
ห้องไว้หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับนี่นมไข่ๆอยู่ครับนี่ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท <laughs> ห้องสี่สองหมื่น <laughs> ห้องเปลี่ยนใจห้องไปสองหมื่นครับพี่น้องเป็นแม่แยกลูก
บอลห้าหกเจ็ดแปดสารคามนะครับห้าหกเจ็ดแปดสารคามนะครับ
อ่า เจ้าเจ้าเดียวกันครับแม่ลูกปะ
รถผู้ใดนะครับขอความร่วมมือกันครับรถแป๊บนึงนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ
อันนั้นครบนั่นเท่าไหร่เนี่ย
เขาต่อเลยครับเขาต่ออยู่
ทุกท่านทุกคนนะครับได้ยินเสียงประกาศแล้วก็ขยับขยายกันนะครับ
เตะห้องไว้ที่บ้าน ฮะ ห้องไว้ห้าหมื่น โคมนี้ลองไปห้าหมื่นครับ
ขอขอบคุณหลายๆนะครับในความมีน้ำใจนะครับ
กำลังต่อรองราคากันอยู่ครับ
แปดสามเก้าเก้าสี่เก้าบุรีรัมย์นะครับบุรีวาวออกยังนะครับ
พี่น้องกำลังต่อรองราคา อ่าต่อรองได้เนาะ
สามสองเจ็ดหกมหาสารคามนะครับ
อ่า อ่ามีเบอร์ฝากพี่น้องบ่
ออกแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับทำมาแล้วออกก็
ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
ไปขยับขยายกันนะครับ
สองสามเก้า
สองสามเก้า
เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ครับ
หลายนะครับ
เท่าไหร่ก็
เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ครับ
เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์เนาะ
ครับหอยพี่ครับ
มะ หอยลี่จากจังหวัดใด
หอยพี่ครับหอยพี่
หอยพี่
ครับผม
จากจังหวัดใด
ผมมาลาใสครับ
กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์เนาะครับผมสวัสดีครับห้องไว้สองหมื่นอันนี้ห้องไว้ห้าหมื่นครับแม่ลูกสวยๆ กำลังต่อรองราคา เขาเงาะผู้หากินหมานครับ
พ่อไหนบ้านไหน
อ่ะให้พี่น้องเขาเงาะผู้หากินหมาน
เอาเจ็ดพันเจ็ดไปพ่อไป
เขาเงาะผู้หากินหมาน
ส่วนนั่นน่ะ
อ่ะพี่น้องอันนี้กำลังต่อรองราคากัน
ขายได้เดี๋ยวมันขาย
อ๋อซื้อไปเลี้ยงที่พ่อ ซื้อไปเลี้ยงบ่ อ๋อมาคมนี่เตะ เอาได้แล้วติ
ว่าท่านได้ลูก
เตอ๋อก็ละอ๋อลูกมันขายแล้วเต
เหลือแต่แม่มัน
เหลือแต่แม่ ลูกมันซื้อบ่ล่ะ
มาเอาตังมาเอาตัง
ฮะ
ตังสัญญาเนี่ย
เศร้าแปดสองหมื่นแปดครับขายกันเรียบร้อยครับสองหมื่นแปดพันบาท <laughs> อ่ะ อ่านี่นะพี่น้องโอ้บรรยากาศเป็น <laughs> คนหลายแห้งครับวันนี้ อ่าเพิ่นซื้อขายกันแล้วครับลูกตัวนี้สองหมื่นแปดพันบาท อ่าโอ้หมานที่พ่อ <laughs> ตัวนี้ยังบาทละตัวนี้
ตัวนี้สี่หมื่นสองครับ
ท้องบ่
บ่ครับ
เต้
ท้องว่างครับท้องว่าง
ท้องว่างมีท้องอยู่แต่ว่าบ่มีลูกเต้
ครับมีแต่ท้องครับท้องแต่มือเกิดครับแต่ว่า
ท้องแต่มือเกิด <laughs> ห้องไปสี่หมื่นสอง
แม่นครับ
ผสมไป
บ่ครับ
เป็นแม่แยกลูกเนาะ
หัวกระแยกลูกครับ
อ่ะสี่หมื่นสองพันบาทครับ เป็นเอ่อ สายฮินดู สูงประมาณร้อยห้าสิบร้องไว้สี่หมื่นสองพันบาทเนาะ ง่วงมันจะใส่ครับ
ว่ามาจากปอแดงครับจากกาฬสินธุ์ครับ
ปอแดงกาฬสินธุ์เนาะ เดี๋ยวมาตัวเดียวบ่
แม่นครับ
เอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าเก้าห้า
ห้าเก้าห้า
ศูนย์สี่สามหนึ่ง
ศูนย์สี่สามหนึ่ง
ครับผม
ห้อยยัง
ไอเติ้ลครับ
ห้อยเติ้ลจากกาฬสินธุ์ครับพี่น้องสายหูฮินดูบราซิลร้องไว้สี่หมื่นสองพันบาทครับไซส์ใหญ่ๆอ่ะพี่น้องก็ลองเปรียบเทียบเบิ้งนะครับตอนนี้ง่างัวมันขยับขึ้นขยับลงพี่น้องก็เปรียบเทียบเบิ้ง อ่าอันนี้ก็กำลังต่อรองราคาอันนี้อันนี้สายกัดป่ะครับนี่ อันนี้มันกำลังต่อรองราคากันนี่นะครับพี่น้องนี่ สายกัดก็มี โอ้โหกว่าจะออกมาได้ครับพี่น้อง <laughs> อันนี้อาจจะเป็นบรรยากาศรอบนอกนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องย่างเข้าไปข้างใน โซนนี้ก็จะเป็นโซนควายครับควายงามหลาย เอาหางัวผูกันหน่อยพี่น้องเบิ้ง ตัวนี้บาทละพ่อห้องสิ สองหมื่นห้าพันบาท งัวผูงัวแม่ตีนี่ งัวแม่ตีนี่ อ่าสองหมื่นห้าพันบาทครับสาวน้อย อ่าสูงประมาณร้อยสามสิบนะครับ อันนี้คือราคาล้อนะครับพี่น้องสองหมื่นห้าอ่าพี่น้องก็เปรียบเทียบเบิ้งว่าตัวนี้ราคามันขยับขึ้นหรือขยับลงอันนั้นแม่ของพ่อปะ อ๋อได้มาตัวเดียวติพ่อ ได้มาตัวเดียวสองหมื่นห้า สองหมื่นห้าพันบาทอ่ามีเบอร์ฝากพี่น้องปะครับ ศูนย์แปดสี่
หกแปดสี่
หกแปดสี่
สี่หนึ่งสี่แปด
สี่หนึ่งสี่แปดเนาะของพ่อยังครับ
พ่อซักครับ
พ่อซักจาก ร้อยเอ็ดนะพ่อเนาะขอบคุณหลายๆครับพ่อโชคโชคประมาณครับสวัสดีครับอ่ะพี่น้องตัวนี้นะครับร้องไว้นะครับคือราคาที่ร้องไว้สองหมื่นห้าพันบาท
ไปทางกันตลาดนะครับ วัวสองตัวนะครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องชม
นะครับมาคุย
ราคาเดี๋ยวพี่น้องยางมาท่านนี้
มาเร็วเลยครับ
ท่านนี้ก็จะเป็นควายงาม
โชเฟอร์นะครับไปกันตลาดนะครับมาเลยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ของหอยเม่นี่เนาะเป็นบ่หอยเม่หอยเม่ในมือนี้ได้มักโตครับ <laughs> คือหันหลังให้เนาะ อันนี้เป็นท้องบ่ โอ้แม่ลูกที่นี่อ๋อลูกลูกญี่ปุ่นลูกญี่ปุ่นอ่าหอยเม่
แม่ท้อง
อันนี้แม่ท้องแม่หัวโลนนี่ท้องอ่าแม่ลูกลูกผู้ลูกแม่แล้วครับ
ลูกแม่
โอ้ลูกหนาเลยนะครับพี่น้องเนี่ยเอาของหอยเม่กระร้อยเอ็ดครับ นี่แม่ลูกลูกตัวเมียนี่หอยเม่ โคมนี่ห้องเท่าไหร่แล้วครับ
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าพันบาทแม่ลูกลูกตัวเมียนี่ครับลูกหนาเลยมาเป็นตัวผู้ แม่ท้องอีกเจ็ดเดือนแล้วตัวนี้
แม่ท้องในหกเดือนกว่า
แม่ท้องหกเดือนกับกับผู้ใดนี่บ่ มีใบบ่
นี่นี่สติงเลยอันนั้นใบเกิด
อ๋อในใบเกิดของตัวนี้อ๋อตัวนี้ลูกสติงเลร้องสามหมื่นเก้าตัวนี้ท้องกับ
สติงเล่
สติงเลหกเดือน
แม่
ห้องเท่าไหร่ตัวนี้ครับ
สองหมื่นหก
สองหมื่นหก ท้องหกเดือน อันนี้คือราคาห้องเนาะ อ่าเดี๋ยวผม อ่ะนี่นะครับพี่น้องอันนี้ลูกสติงเล่
มันแปลงอลังการ
อ๋อนี่ลูกแดงอลังการเตะสามหมื่นเก้าเตะ
แม่
อ๋อได้ได้มาสามตัวนี่เตะ เอาฝากเบอร์พี่น้องนะนี่พี่น้องแดงแดงครับพี่น้องแดงอลังการของน้องเมจากอำเภอจตุรบ่
อาสา
อาสามาร้อยเอ็ดเนาะ <laughs> เอาฝากเบอร์พี่น้องนะอย่าหันตะขางเนาะ <laughs> ศูนย์เก้าแปดพี่น้องอยากเห็นหน้าไหมศูนย์เก้าแปด เท่าไหร่ก็ แปดแปดหนึ่ง สองแปดสี่หกของห้อยเมจากปทุมรัฐ เอ้ยอ่ะเอียงก็เดี๋ยว อาจสามารถอาจสามารถร้อยเอ็ดครับพี่น้อง โคมนี่นะครับสามหมื่นเก้าพันบาทครับลูกแดง แดงอลังการเออลูกแดงอลังการสามหมื่นเก้าแล้วก็แม่ท้องร้องไว้สองหมื่นหกพันบาท ท้องหกเดือนกับ
สาวท้องแรก
แม่สาวท้องแรกพร้อมสองหมื่นหก โอ้สั่งกับสติงเล่ เอาพี่น้องพ่อสื่อพ่อต่อครับอีกวันโดนกันเลยสองโตอ่ะขอบคุณหลายๆครับ อ่าพาพี่น้องสำรวจไปเรื่อยๆนะครับ โซนนี้โอ้ยตลาดครับวันนี้วุ่นวายแห้งครับพี่น้อง เอางัวผู้น้อยห้องเถอะจะบาทแม่ตัวนี้
พ่อแม่สาวตัวจ้ะ
ว่าแม่สาวติ <laughs> ผมละหลงว่ามันหนาคือตัวผู้แท้
แม่สาว
แม่สาวเนาะ แขนแขนเลย หนาดีแดงๆเนาะหนาดีเนาะแม่เนาะ
หนาบามันตัว แม่นบามันมันก็ออกส้มนี่ล่ะ
ห้องยะบาทแล้วแม่
ห้องสองหมื่นหก
สองหมื่นหกพันบาท
แม่นจ้ะ
อ่าเป็นงัวแม่สาวนะครับสองหมื่นหกพันบาท อ่ะนี่ นี่แดงโบ๊ทกับโคนหางใหญ่ๆสูงประมาณร้อยสามสิบ สองหมื่นหกพันบาท
จ้า
ต่อรองได้นะแม่เนาะ
แม่นจ้ะต่อรองได้
ได้ได้มากตัว
ได้มาได้แม่ลูกมากันขายเพิ่นน่ะแม่จ้ะ
แม่ลูกก็ขายแล้วเหลือตัวเดียว
แม่น
เอาฝากเบอร์พี่น้องได้แม่
ศูนย์หก
ศูนย์นี้ก็
ศูนย์หกจ้ะ
ศูนย์หก
สองแปด
สองแปด
เก้าห้า
เก้าห้า
เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ
เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดนะแม่เนาะ
จ้ะ
กับจากร้อยเอ็ดเนาะ
จ้า
กับขอบคุณหลายๆครับแม่โชคโชคมานสวัสดีครับอ่ะพี่น้องสองหมื่นหกพันบาทครับพี่น้อง อ่ะโอ้ตัวนี้กับแม่สาวครับพ่อสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
พ่อไอพ่อพ่อพ่อมีเป็นบ่พ่อยังก็
นี่บุญครับ
อ๋อพ่อมีบุญเนาะ <laughs> ไกลๆกัน
อันนี้บุญครับบุญบุญบุญ
อันนี้พ่อบุญ
บุญเมี่ยงอาครับ
อันนี้แม่สาวที่พ่อเรื่องไหน
สาวครับสาวสิบแปดเดือน
สิบแปดเดือนโอ้สุ
น้ำนุ่มมันท่านล้นครับว่าไง
ฟันน้ำนมอ่าบ่ถึงโลน สูงประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับพี่น้องแม่แดงโบ๊ทวัวสาว พร้อมผสมแล้วล่ะใกล้ผสมแล้วล่ะ ห้องไว้เท่าไหร่พ่อ
ว่างไว้สี่สามครับ
สี่หมื่นสามพันบาทอันนี้คืองัว อ่าที่งัวงามนะครับพี่น้องงัวงาม สายพัฒนาครับ สูงประมาณร้อยสี่สิบสาม ร้องไว้สี่หมื่นสามพันบาท อ่านี่ถ่ายครับ อ่านี่ สูงยาวเข้าดีครับ ร้องไว้สี่หมื่นสาม ได้มาตัวเดียวดิพ่อ อ๋อตัวนี้พร้อมเต ตัวนี้พร้อมเนาะเป็นสาวหัวโลนนี่เต
ครับราคาสำคัญเหรอครับ
ลูกผู้ใดนี่
ตัวนั้นเป็นลูกของแปดครับตัวนั้น
เคฟหกแปดเป็นวัวสาวสิบแปดเดือน ร้องไว้สี่หมื่นสามพันบาท อ่านี่หนางามๆเลยครับนี่เอ้า นี่ อันนี้สี่หมื่นสามนะครับ เคฟหกแปดสิบแปดเดือน ตัวนี้ก็สี่หมื่นสาม
เออตัวนั้นหัวตัวสิบห้าเดือนครับตัวนั้น
อ๋ออ๋อตัวนี้สิบห้าเดือน
ครับผม
ตัวนี้สิบห้าเดือนมีใบมีหลอดนะครับพี่น้อง
ไปดอนพวกนี้ครับ
เอาใบหลอดบ่มีเนาะอ่าสี่หมื่นสามดูความสวยเอา ราคาเท่ากันนะครับสี่หมื่นสามพันบาท ของห้อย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 พูนตีห้อยยังก็
เออบุญครับ
ห้อยบุญจากร้อยเอ็ดเนาะ
ครับจากอาสมาครับ
ฝากฝากเบอร์พี่น้องได้พ่อ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามหกเก้า
สามหกเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งสามครับ
สี่เจ็ดหนึ่งสามนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับโชว์มานพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับผมอ่าพี่น้องงัวแม่สาวครับเคหกแปดสิบห้าเดือนสี่หมื่นสามพันบาทอันนี้คือราคาร้องนะครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
อ่า โอ้งัวตันๆก็มีครับพี่น้องงัวแบบนี้ ของไผ่นอตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องสำรวจไปเรื่อยๆหาของถือให้พี่น้องเบิ่งอ่าส่วนมากโซนนี้ก็จะเป็นสาวน้อยของพ่อเนกนะครับแต่ว่าพี่พี่น้องคือขายซื้อขายคึกคักนะครับวันนี้คนหลายครับวันนี้
จักบาทเนี่ย ยี่สองห้าร้อยจ้ะ
อ่ายี่สิบสองห้าร้อยอ่าแม่สาวป่ะครับ
แม่สาวจ้ะ
เต้บ้าบ่ล่ะเพิ่นหมานเพิ่นกินไอติม <laughs> มาแต่ไสล่ะครับงัว
เพิ่นมันแต่สกลวางสิล่ะจ้ะ
มาแต่อ๋อซื้อแล้ว
ซื้อได้ได้กันแล้ว
อ๋อ ซื้อแล้วสองหมื่นสองติเนี่ย
สองสองห้าร้อย
สองหมื่นสองพันห้าร้อยมาจากสกลเลยป้าพี่น้องนี่พี่น้องมาจากสกลซื้อแล้วแม่นเบิดบ่นี่กินไอติมอยู่นี่ <laughs> นี่เต้ทีมงานมาซื้อจากสกลบ่ครับเอาฝากเบื้องช่องเท้าเงาะผู้หากินหมาเนี่ยนะครับอ่าอ่ะนี่พี่น้องซื้อขายกันเรียบร้อยครับสองหมื่นสองพันห้าร้อยบาทพี่น้องจากสกล <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมโซนง่วงงามนะครับพี่น้องไต่โฮมซ้ำสาต้นนี้ครับพี่น้องจะเป็นที่รู้กันโอ้ตัวนี้ก็ใหญ่นะครับพี่น้องแดงโบดครับเดี๋ยวถามพี่น้องให้เบิ้งนะครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
งัวพ่อตีนี่
ครับผม
ท้องบ่ตัวนี้
ก็แปดเดือนครับ
ท้องแปดเดือนเอาหางัวท้องแก่ให้พี่น้องเบิ้ง
วีโก้สองล้านครับ
ท้องกับวีโก้สองล้านพร้อม
ครับ
งัวมาแต่ไสพ่อ
มาจากกันทรวิชัยครับ
กันทรวิชัยบ้านยังไง
บ้านครับบ้านปลายางห่าง
อ๋อไปยังห่าง
หมู่แปดมาค่าครับ
แถวมาค่าตัวนี้
ครับ
อ๋อพี่น้องอ่ะพี่น้องแม่นี้ท้องแปดเดือนกับวีโก้สองล้านสูงประมาณร้อย
ร้อยหกสิบเอ็ดครับ
ร้อยหกสิบเอ็ดวัดเรียบร้อย
ครับ
ผู้ใดต้องการใส่ไงครับพี่น้องหางลามตกดินเลยหางเป็นพ่วงดี
ท้องสองครับ
ท้องสองเนาะ
ครับ
สูงร้อยหกสิบ
ครับ
บวกบวกอ่ะพี่น้องนี่ไซส์ใหญ่เลยท้องวีโก้สองล้านเอาพ่อหนวดสวัสดีครับผมพ่อหนวด <laughs> อ่ะพี่น้องโคนหางใหญ่ๆครับ
ครับ
ท้องกับวีโก้สองล้านแปดเดือน
ครับ
เอกสารใบหลอดครบ
ครบครับ
เปิดไว้ที่
เจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้อง
ต่อรองได้ครับ
สูงร้อยหกสิบนะครับ
ครับ
ท้องแปดเดือนเปิดไว้ที่เจ็ดหมื่นห้า
ครับผม
โอ้ใหญ่นะพ่อเนาะ
ครับ
ท้องแก่อีกต่างหากเจ็ดหมื่นห้า
ต้องแก้ครับ ครับผม
ราคาต่อรองได้หลายป่ะพ่อ
ได้หลายอยู่ครับ
ได้หลายอยู่ <laughs> บอกพี่น้องไปก่อนต่อรองได้หลายเติบได้ครับพี่น้อง
ครับครับผม
เดือนหน้าก็ได้สองโต
ถูกต้องครับ
อ่าพี่น้องไปรุ่นเอานี่
เบอร์โทรก็มีนะครับ
อ่าสูงร้อยหกสิบบวกครับท้องแปดเดือนวีโก้ฝากเบอร์พี่น้องพ่อบัดนี้
ครับ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
หกเก้าเก้าเจ็ด
หกเก้าเก้าเจ็ดของของพ่อยังพ่อ
พ่อสุเทพครับ
พ่อสุเทพจากกันทระบ้านป่ายางห่างมักค่า
ครับผม
อ่ะขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับครับครับ
เดี๋ยวเจอประมาณพ่อสวัสดีครับอ่ะ
ช่องช่องใดก็ครับเดี๋ยว
ช่องเท้าก็ผู้หากินหมานพ่อ
โอ้ครับ
ครับผมอ่ะ
ผมเบิ่งอยู่ครับ
อ่ะพี่น้องเลยนะครับหรือไม่ก็เข้าไปเบิ่งในช่องทำกินถิ่นอีสานกันเลยพ่อ
ทำกินถิ่นอีสาน
แม่นครับคลิปนี้จะลงช่องทำกิน
ลงไหนนะครับเด้อครับผม
ครับผม อ่านี่พี่น้องพาพี่น้องเปรียบเทียบเปิดพี่น้องง่วงงามเต็มพื้นที่นะครับง่วงงามอยู่โซนนั้นนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องชมง่วงงาม <laughs> โอ้เด็กหน่อยก็มาปิดเทอมครับพี่น้องนี่ อ่าพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องเข้ามาชมโซนง่วงงาม พออาจารย์นายห้อยสี่แปดครับอาจารย์สวัสดีคร
โอ้มาเห็นกันโดน
ับผม สบายดีนะพ่อเนาะ
ครับผม
พ่อคอยได้เจอกัน <laughs> ไทยเสรติพ่อ
ยังครับกำลังจิ
อ๋อครับผมเอาจะเชียวมาพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ตายขนมอยู่ ครับผม
อ่ะมาเจอของห้อยอัดก่อนที่แรก มาหาง่วงงามกันครับพี่น้องมาที่นี่ป้าดแม่ลูกครับพี่น้องเอาโคมใหญ่ๆเลย ของห้อยห้อยอัดสารคามเนาะ อ่า อันนี้ลูกผู้ใดครับตัวนี้ ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง โอ้แม่ใจลูกงามครับพี่น้องนี่หนาใหญ่เลย ได้ได้เดือนแล้วครับ สี่เดือนกว่า <laughs> ป้าถ่ายไหมพี่น้อง ถ่ายถ่ายกดมันครับพี่น้องใหญ่นะครับ อ่า เค หกแปด สี่เดือนแม่สูงประมาณร้อยห้าสิบเปิดไว้เท่าไหร่
สิบบวกลบครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่ลูก
แสนเอ็ดครับ
ฮะ
เปิดไปแสนเอ็ด
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทอ่าอันนี้คือราคาเปิดนะครับราคาร้องครับพี่น้องนี่มึง
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับนี่เปรียบเทียบแม่ทองว่างเนาะแม่ทองไอ้ลูกสี่เดือน
แม่ทองว่าง
เค หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท เค สามหนึ่งเนาะ แต่ว่าให้ลูกน้ำนมลูกน้ำนมแม่ดีดีพี่น้องมึงตัวนี้ ย่างหนาตาช้างเลยครับตัวนี้ สี่เดือน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท อ่ะมาบาทที่นี่เอาแดงๆเลย อนาคตพอพันพอพันรอๆแดงๆเข้มๆเลย ลูกไผ่บัดนี้
ลูกเคหกแปด
เค หกแปดได้เดือนแล้ว
สิบเดือนนี่นะครับ
สิบเดือน
ครับผม
อ่าพี่น้องหน้าหล่อรอ รอคือเจ้าของแล้วครับพี่น้องเนี่ย <laughs> อยากขายแห้งสิบเดือนสูงประมาณร้อย สามห้าบวกเนาะ
ครับแมน
สูงประมาณร้อยสามสิบห้าครับ ตัวนี้ห้องเท่าไหร่ครับ สองหมื่นเจ็ด
ครับผม
เอาร้องไว้สองหมื่นเจ็ดพันบาท ลูก เค เอฟ
เกิดบ่
หกแปดครับพี่น้องนี่ สองหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องแดงๆหนาๆเลย อ่ะแดงๆเลย เอาฝากเบอร์พี่น้องได้ครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสอง
สามสองสี่หก
สามสองสี่หกเนาะห้อยอัศรข้ามครับพี่น้องสวัสดีครับ
ครับผม
เอาตัวนั้นไปละตี <laughs> เดี๋ยวไปเล่นเตะนี่พี่น้องครบนี่แสนหนึ่งหมื่นบาทครับ ใจลูกดีครับ อ่า นี่ลูกเคฟสามหนึ่ง อ่ะโอ้มันนี่ง่วงงามสวัสดีครับห้อยประสิทธิ์สวัสดีครับผมอ่ะเดี๋ยวหามุมเขานะครับ อันนี้ก็ลูกงามนะครับพี่น้องนี่ อ่ะนี่พี่น้อง สวยๆทั้งนั้นเลยง่วงงามหลายตัวห้อยพัดครับห้อยพัดบ้านท่าสองค้อนครับเป็นแม่เอ้ยเป็นง่วงผูเนาะ
ครูครับ
เอาผู้ใดต้องการพอพันพอคุ้มฝูงครับรอๆเลย ลูกไผ่ครับตัวนี้
ลูกสามหนึ่งครับผม
เค เอฟ สามหนึ่งอ่านี่ได้ยักเดือนยักปีแล้ว
ได้ขวบแล้วครับผม
อายุปีหนึ่งเนาะ เค เอฟ สามหนึ่ง สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าได้ครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกบวกอ่า เปิดไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
สามหมื่นห้าพันบาทครับผม
สามหมื่นห้าพันบาท ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
หลายๆคลิปนะครับ
ประมาณหนึ่งปีอ่าพี่น้องสวยๆมื้อนี้งัวผูงัวแม่งัวแม่ลูกงามๆหลายตัวหลายโค้งครับพี่น้องสามหมื่นห้าได้บ้างตัวเดียว
ตัวเดียวครับผม
ตัวเดียวในแขนเลย
ครับศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
สี่สามสี่
สี่สามสี่
ห้าหนึ่งเก้าสองครับผม
ห้าหนึ่งเก้าสอง
ครับผม
ยุคขอบเบิดไป
ใกล้เหมือนแล้วครับ
ใกล้เบิดแล้วเนาะเอาโชคๆประมาณครับพี่น้องนี่อ่าสามหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องนี่ อ่า เดี๋ยวพาพี่น้องชมไปเรื่อยๆครับ งัวงามเต็มพื้นที่ อันนี้สายหูครับ โอ้ตัวนี้ครับพี่น้องมันก็แดงครับดี ของไผ่ละนี่ แต่ สวัสดีครับของน้องตองต้องครับน้องต้องกาฬสินธุ์ครับสวัสดีมื้อนี้เด็กมั้งตัวนี่
ได้สองโค้งครับพี่
ปลามาลูกแม่คือคักแต่อลังการงานสร้างแต่ <laughs> แดงจนแสบตาครับตัวนี้ ลูกไผ่นี่
ลูกพริกแดง
น่านพริกแดงเลยพี่น้องแม่ลูกลูกพริกแดงได้จักเดือนแล้วครับ
สี่เดือนครับ
สี่เดือนพี่น้องเบิ่งสีครับพี่น้องว่ามีแป้วมีด่างเลย อ่าสีเข้มเข้ม สี่เดือนลูกพริกแดง อ่าแม่สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวกบวกเนาะอ่ะพี่น้องนี่ ลูกพริกแดงนะครับพี่น้องเนี่ยอ่าสวยๆเลย แม่สูงร้อยสี่สิบ แต่ว่าลูกนี่ บ่มีแป้วมีด่างเลยครบครบในห้องเท่าไหร่
เปิดไว้ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาทเอาพี่น้องอนาคตลูกสุดยอดเลยครับตัวนี้ สีแดงแบบแดงแบบเข้มเลยเนาะ
แม่นครับไม่มีด่างไม่มีลายเลย
แดงจนซ้ำครับพี่น้องป้าพี่น้องมึงลูกไหม ห้าหมื่นเท่าไหร่
ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้าต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องนี่ เอาพี่น้องอนาคตลูกสวยๆเลย ไหนมาคมเดียวเตะ
นั่นครับอีกโคมหนึ่งครับอ้าย
คมหนึ่งคุณเตะ อ่ะ พี่น้องนี่ห้าหมื่นห้าครับพี่น้อง แล้วก็โคมนี่เนาะมันนี่งัวอาจจะคับแคบนะครับเพราะว่ามันเต็มพื้นที่ อันนี้ลูกไผ่เนี่ย
อันนี้ลูกไอ้หกแปดครับ
เค เอฟ หกแปดมีแต่ตัวงามนะครับห้องห้อยตรงๆนี่ผมเคยไปถ่ายพี่น้องเบิ่งกันครับมีแต่สุดยอดจักเดือนแล้วตัวนี้
ตัวนี้ก็สี่เดือนครับ
สี่เดือน เค หกแปด เปิดไว้เท่าไหร่ต้นคมนี่
ตัวนี้ห้าหมื่นห้าคือกันครับ
ราคาเดียวกันเลย
แม่นเลือกเอาเลยครับ
เอาพี่น้องยกคู่ยกยกคู่ได้พี่น้องนี่
คู่กับรถได้หลายครับ
เออยกคู่กับแสนนิดๆได้ไหมน้องสองคมนี่ไหม
เออ
นี่พี่น้อง
สี่ตัวครับ
ห้าหมื่นห้า คมนี่นะครับ เค หกสามหนึ่งบ่
หกแปดครับ
หกแปดอันนี้ก็พริกแดงครับคมละห้าหมื่นห้ายกคู่
ตัวนี้พริกแดง
ยกคู่แสนนี่พ่อเสือเอาแห้งครับพี่น้องนี่คมนี่เงินแสนตะกี้ได้ตัวเดียวเนี่ย
แม่นครับ ตัวเลขสวยๆเลย
<laughs> อ่าพี่น้องนี่ ห้อยตองๆนะครับพี่น้องอ่าหรือว่าจะไปชมได้อยู่กาฬสินธุ์ก็ได้ครับ
อยู่ย่างตลาดครับ
อยู่ย่างตลาด
ต้องต้องฟาร์มนะครับ
ต้องต้องฟาร์มฝากเบอร์พี่น้องนะครับบัดนี้
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ครับ
เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ห้อยต้องต้องอ่ายางตลาดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง
ครับ ต้องต้องฟาร์มนะครับ แม่นครับพี่
งัวงามครับพี่น้อง <laughs> โอ้สี่โตแสนครับพี่น้องเอา
แม่น
เลือกเอาเลย อ่ะพาพี่น้องมาชมอีกตัวครับพี่น้อง ไปพอห้อยดิวครับน้องดิว โอ้มาสาวมันเป็นตะหักแขนดีแต่ตัวนี้ไหมลูกไผ่ตัวนี้ลูกไผ่
ลูกวิโก้ครับ
วีโก้สองล้านครับพี่น้องโอ้แข้งขาใหญ่นะครับหนาตันดีจักเดือนแล้วตัวนี้
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนอ่าวีโก้สองล้านครับอ่าพันธุกรรมของวีโก้หนาใหญ่ดีพี่น้องแขนดีตัวนี้ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่นี่
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทครับลูกวีโก้สองล้านครับนี่สวยๆเลยครับพี่น้องหนอกตั้งหลังตรงครับอายุเจ็ดเดือนนะครับวีโก้สองล้านนี่คือราคาร้องนะครับพี่น้องต่อรองได้นะครับวันนี้อาจจะไปเร็วเพราะว่าวัวเยอะมากอีกอีกคมหนึ่งเนาะคมนี้เนาะ
แจ็คแจ็ค
อันนี้มีแม่ลูกนะครับพร้อมนะครับของหอยเดียวลูกงามๆเลยอ่าลูกลูกอ่าเป็นตะหักดีครับลูกนี่กำลังยางมาโอ้
เดือนครับ
ลูกผู้ใดตัวนี้
ลูกวิโก้กันครับ
วีโก้สองล้านสามเดือนอ่าพี่น้องยางมาเล่นแล้วลงแม่แล้วไปยางไกลๆอ่าของว่าหอยตองครับวีโก้สามสองล้านสามเดือน
อันนี้แม่เพิ่นครับ
ตัวแม่แม่
แม่เพิ่นลูกแรกนะครับสูงร้อยสี่สิบ
เออแม่สูงร้อยสี่สิบเป็นแม่ลูกแรกครับแม่สดลูกสวยคมนี่เปิดไปยะบาท
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทอันนี้คือแม่ลูกแรกนะครับพี่น้องนี่สูงร้อยสี่สิบแม่กับโบดครับลูกกะแดงโบดครับพี่น้องอ๋อพ่องัวไล่ครับพี่น้องอ๋อพ่อเสือเขานี่เสือเสือนี่นะครับพี่น้องลูกลูกสี่หมื่นห้าพันบาทครับแม่ลูกลูกตัวเมียวีโก้สองล้านโอ้ง่วงอะหลายครับพี่น้องมานี่สวัสดีครับผมเอาฝากเบอร์พี่น้องได้หอยเดียว
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหกเจ็ด
หกหกเจ็ด
เก้าเจ็ดสองศูนย์ครับ
เก้าเจ็ดสองศูนย์หอยเดียวสารคามบ้านขวาวครับพี่น้องอ่ะจบๆกันหมานเบิดนะยืนงามเลยเนาะอ่ะนี่เนาะสี่หมื่นห้า
ลูกง
อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องสำรวจไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องวันนี้งัวหลายเต็มพื้นที่อ่ะสวัสดีครับผมได้มาแต่ไสนอนี่
ครับบอระบือครับผม
มาตาบอระเบอร์เอานี่งัวสาวเต
หัวสาวตัวนี้สิบสี่เดือนครับ
สิบสี่เดือนลูกไผครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกพริกแดงครับ
ลูกพริกแดงสิบสี่เดือนสูงประมาณร้อย
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่
เปิดไปสามสิบเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทลูกพริกแดงครับสวยๆเลยอ่ะอันนี้คือราคาร้องครับพี่น้องนี่แข้งขาใหญ่นะครับสูงประมาณร้อยสี่สิบลูกพริกแดงสามหมื่นเก้าพันบาทได้ไหมโต
ได้มาสามตัวครับ
สามโตอ่านี่ตัวหนึ่งอ่าแม่สาว
ตัวนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับสิบห้าเดือน
อันนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง สิบห้าเดือนทำเขาให้เรียบร้อยครับสวยๆเลยแต่ว่าแผ่นหลังกว้างๆครับสูงประมาณร้อยสี่สิบเพื่อนเนาะ
แมนครับ
ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดไว้สี่สิบห้า
สี่ หมื่นห้าพันบาทนะครับมาสี่หมื่นห้า สามหมื่นเก้าเนี่ยอีกตัวหนึ่งอ่านี่ตัวนี้โอ้หนาใหญ่ๆครับตัวนี้ อ่ะสาวน้อยครับสาวน้อย สาวน้อยตัวนี้ห้องเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ห้องไว้ยี่สิบสองครับ
สองหมื่นสองพันบาทครับพี่น้องเอาไปงบหน่อยก็เอาตัวนี้ไปครับพี่น้องสองหมื่นสอง สามหมื่นเก้า สี่หมื่นห้าอ่ะพี่น้องราคาต่อรองได้ทุกตัวยกชุดราคาพิเศษเลยครับพี่น้องนี่สามตัวนี้
คุยได้ครับ
อ่ะพี่น้องงัวแม่สาวพี่น้อง ฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
แปดศูนย์สอง
แปดศูนย์สอง
สองหนึ่งศูนย์สามครับ
สองหนึ่งศูนย์สาม
แพ้บอระเบือเหรอครับ
ห้อยยังก็
แพ้บอระบือ
ห้อยแฟ่บอระบือเนาะอ่าขอบคุณครับสุขโชคมันครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวพาพี่น้องสำรวจไปเลยครับเด้อ อ่าวันนี้งัวเต็มพื้นที่นะครับพี่น้อง งัวงามกับเต็ม ท่านกำลังต่อรองราคางัวงามกันครับ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับเด็กตัวพ่อแม่มานี่
เหลือตัวหนึ่งค่ะ
ไหนตัวไหนครับเนี่ยอ่าลุกขึ้นลุกขึ้น อันนี้ของแม่แอลจากอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามพี่น้อง ได้งัวแม่สาวที่แม่หรือแม่ทอง
อันนี้แม่สาวจ้ะ
งัวแม่สาวหัวโลนครับพี่น้องสูงประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับ
ประมาณนี้แหละ
ลูกไผ่แม่พ่อลูกปะ
ลูก เคหกแปด
เคหกแปดเนาะอ่า พร้อมผสมเลยเนาะ
ยังจะอีกอยู่
เนาะ ยังบ่ประมาณสิบห้าสิบหกเดือนเตะ
จ้ะประมาณนี้แหละ
อ๋อพี่น้องนี่ใกล้สิผสมแล้วครับพี่น้อง
ว่าหน่อยใกล้แล้ว
งัวหน่อยนะพี่น้องแต่ว่าตัวใหญ่ <laughs> สูงร้อย
โครงสร้างดีค่ะ
เอ่อแข้งขาใหญ่ยาวดี อ่ะอ่ะนี่ครับพี่น้องหนางามๆสูงประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับพี่น้อง
ขาดีดีอยู่ค่ะหนาก็งาม
เป็นแม่สาว ใกล้สิผสมแล้วล่ะเปิดเปิดไว้เท่าไหร่แม่
เปิดไว้สี่หมื่นสองพันจ้ะ
สี่หมื่น
ส่งฟรี
สี่หมื่นสองพันบาทส่งฟรีทั่วอีสานเลยติแม่
จ้ะ
ราคานี้ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับสี่หมื่นสองพันบาทต่อได้อีกไหม
ต่อได้ค่ะ
ต่อได้อีกเนาะ แล้วก็ส่งฟรีพร้อมอ่ะพี่น้องนี่สวยๆเลย ทำเขาให้เรียบร้อยนะครับ สี่หมื่นสองพันบาทของแม่แอ๋วอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามฝากเบอร์พี่น้องหน่อยครับ
ศูนย์แปดเก้าจ้ะ
ศูนย์แปดเก้า
หกสองหก
หกสองหก
ศูนย์แปดสามศูนย์ค่ะ
ศูนย์แปดสามศูนย์แม่แอ๋วจากนาดูนครับแม่สวัสดีครับจากโชว์มาแม่สวัสดีครับ อ่ะอ่ะนี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศการซื้อขายราคางัวควายนะครับอยู่ที่ตลาดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับประจำวันที่ สิบแปดตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพี่น้องพี่น้องวันนี้ตลาดแตกครับเต็มทุกพื้นที่ครับ งัวกับกลับเข้ามาคึกคักอีกครั้งครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องทางว่าผู้หากินหมาแล้วก็ช่องทำกินถิ่นอีสานนั่นนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ